สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้ไบร์ทจะมาสอนวิธีอัดคลิปแบบเห็นหน้าด้วยพร้อมกับสไลด์ Presentation ใน PowerPoint นะคะ คือสามารถทำผ่าน PowerPoint ได้เลย ซึ่ง PowerPoint เนี่ยเข้าใจว่าต้องเป็นเวอร์ชันล่าสุดสักน่าจะปี 2020 ขึ้นไปนะ หรือคนที่มี Microsoft Office 365 เนี่ยก็น่าจะใช้ได้ แต่ว่าเวอร์ชันเก่าๆ ก็อาจจะไม่มีนะคะ อันนี้ก็ต้องขออภัยถ้าใครเวอร์ชันเก่าแล้วไม่มีนะ ก็ลองไปดูแล้วกันเนาะ มันน่าจะต้องเป็นเวอร์ชันล่าสุดอะมันจะเป็นฟังก์ชันเรียกว่า Cameo นะคะ ถ้าใครมีก็คือมีนั่นแหละเนาะ ก็จะมาใช้ได้ ซึ่งข้อดีของการอัดวิดีโอตัวนี้ก็คือมันสามารถทำได้ง่ายๆผ่านโปรแกรม PowerPoint อันที่2ก็คือเห็นหน้าผู้สอนด้วยทำให้ผู้เรียนเนี่ย รู้สึกว่า คนสอนมีตัวตนจริงๆนะ ถ้าเกิดเราอัดแต่ Presentation แล้วไม่เห็นหน้าเราเนี่ย มันจะรู้สึกว่าไม่น่าดึงดูดไม่น่าสนใจนะคะ แล้วก็อันที่ 3 ก็คือสามารถกด pause ระหว่างสอนได้ด้วยนะคะ ตัว PowerPoint เนี่ยเวลาเราอัดอะก็คือถ้าเราลืมบทพูดหรือว่าเอ๊ะจะพูดผิดเนี่ยเราสามารถกด pause แป๊บหนึ่งแล้วค่อยกด record ต่อโดยที่ไม่ต้องเริ่มใหม่ตั้งแต่แรกนะคะ เราก็สามารถอัดได้ทีละสไลด์ ที่สำคัญพออัดเสร็จแล้วเนี่ยสามารถ export ไฟล์ออกมาเป็นไฟล์วิดีโอคลิปวิดีโอได้ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูวิธีกันเลยว่าทำยังไงค่ะ ก่อนจะไปดูคลิปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ Bright Channel ด้วยนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็สามารถแชร์ต่อให้เพื่อนๆได้เลยนะคะ โอเค เมื่อเราเข้ามาที่หน้า PowerPoint นะคะ ให้เราไปที่ Insert นะคะ แล้วก็เลือก Cameo ก็จะได้ตัวนี้มาให้เราคลิกที่ ตัว Cameo ที่ขึ้นมานะคะ แล้วก็เลือก Cameo Format เอ้ย Camera Format นะคะ ตัวนี้เนี่ยเราสามารถเลือกดีไซเนอร์แบบเป็นแบบไหนก็ได้นะ มันก็สวยดี แล้วจากนั้นที่สำคัญคืออะไรให้เราเปิดปุ่มกล้องวิดีโอนะคะ ก็จะเห็นหน้าเราขึ้นมาละ ทีนี้เราก็จะเห็นหน้าคนสอนละนะคะ เราสามารถเลือก format ตรงนี้ได้นะ จะเป็นสี่เหลี่ยมก็ได้ หรือว่าจะเป็นรูปอื่นๆก็ได้นะคะ แต่ไบร์ทก็จะชอบใช้แบบวงกลมนะ เพราะว่ามัน จำกัดพื้นที่ดีนะคะ ถ้าเราลองเลือกแบบอื่นดูนะ อย่างนี้ก็ได้นะคะ แบบสำเร็จที่เขาทำมาให้ สมมุติว่าใช้อันนี้เนาะ แล้วก็อันนี้คือให้เราอะวาง template ของหน้าเราก่อนว่าเราจะ วางตัวหน้าเราเนี่ยไว้ตรงไหน อย่างสมมุติอันนี้เราเป็นสไลด์ของเราเนาะ เราก็ insert cameo เข้ามาอีก เราอาจจะวางไว้ตรงนี้หรือวางตรงนี้ก็ได้ หรือจะมีลูกเล่น 2 อันอย่างนี้ก็ได้นะ <laughs> เป็น 2 คน นะคะ เห็นไหมมันก็เราก็ปรับขนาดไซส์ได้หมดเลยนะคะ ตัวอย่าง สไลด์ที่ 3 แล้วก็ใส่อีกใส่ให้หมด เพื่อที่ว่าเวลาเรา run สไลด์ไปเนี่ย มันจะได้เห็นทุกหน้าของเราเนาะ ทีนี้เวลาจะอัดนะคะ เราวางหน้าตาของเราไว้เรียบร้อยละ รูปแบบเรียบร้อยละนะคะ ทีนี้เราจะทำการกด Record ละนะคะ ต่อไป ก็ให้เราทำการกด Record ตรงนี้ หรือว่าเมนูนี้ก็ได้นะ หรือว่าตรงนี้เลยก็ได้ กดปุ๊บเข้าไป ก็พอได้หน้าตาแบบนี้มาเนาะนี่แหละก็คือเราจะเริ่มกด Record จากปุ่มนี้นะคะ ก็ให้เราเริ่มกด Record ได้เลย มันก็จะนับ 3 2 1 พอหลัง 1 เนี่ยถึงเพิ่งเริ่ม Record นะ อันนี้ก็ Test ดู เราสามารถระหว่าง Record สามารถใช้ Laser Pointer ตรงนี้ได้ในการชี้ หรือว่าจะเขียนก็ได้นะ แบบนี้นะคะ แบบนี้อย่างเงี้ยได้หมดเลย หรือว่าจะไฮไลท์อย่างนี้ก็ได้นะคะ นี่ก็สไลด์แรก แล้วก็จะมีปุ่ม pause นะ ถ้าเราพูดผิดเราก็ pause ก่อนได้ ตรงนี้ก็จะไม่ถูก record เลย เราทำอย่างอื่นก็ได้ พักเบรกไปกินน้ำอะไรเงี้ยแป๊บหนึ่ง แล้วทีนี้เราจะมา record ต่อ เราก็กด resume recording ต่อแบบนี้นะคะ มันก็จะไม่บันทึกตอนที่เรากด pause แล้วเราก็ไปที่ next slide ปุ๊บ นี่เราวางไว้แล้วเนาะ ตามที่ไปวางไว้ เราก็พูดพูดพูดสไลด์นี้ แล้วก็พยายามมองกล้องที่อยู่ตรงคอมนะเนี่ยมันใช้กล้องจากคอมเราเลยนะคะ พยายามมองกล้อง แต่ว่ามองสไลด์ก็ได้ มันก็ระดับก็ไม่ต่างกันมาก พอถึงสไลด์สุดท้ายปุ๊บ ก็พูดจบใช่ไหมเราก็กด stop record ตรงนี้นะคะ ถ้าเราจะกดอัดใหม่ก็สามารถกด retake recording ได้ แต่ถ้าเราจะเสร็จละ เราก็กด export ได้เลยนะ หรือว่ากลับไป edit ไปดูก็ได้ พอเรากลับไปดูเนาะนี่ที่เป็นสิ่งที่เราทำไว้นะคะ ถ้าเรากด slide show หนึ่งเนี่ยถึงเพิ่งเริ่ม record นะ อันนี้ก็ test ดู เราสามารถระหว่าง record สามารถใช้ laser pointer ตรงนี้ได้ในการชี้ หรือว่าจะเขียนก็ได้นะ แบบนี้นะคะ แบบนี้อย่างเงี้ยได้หมดเลย หรือว่าจะไฮไลท์อย่างนี้ก็ได้นะคะ นี่ก็สไลด์แรก แล้วก็จะมีปุ่ม pause นะ ถ้าเราพูดผิด recording ต่อแบบนี้นะคะ มันก็จะไม่บันทึกตอนที่เรากด pause แล้วเราก็ไปที่ next slide ปุ๊บ นี่เราวางไว้แล้วเนาะ ตามที่ไปวางไว้ เราก็พูดพูดพูดสไลด์นี้ แล้วก็พยายามมองกล้องที่อยู่ตรงคอมนะเนี่ยมันใช้กล้องจากคอมเราเลยนะคะ พยายามมองกล้อง แต่ว่ามองสไลด์ก็ได้ มันก็ระดับก็ไม่ต่างกันมาก พอถึงสไลด์สุดท้ายปุ๊บ ก็พูดจบใช่ไหมเราก็กด stop record ตรงนี้นะ นี่ก็เป็นตัวอย่างสไลด์โชว์นะคะที่ คือถ้าเราไม่ export เป็นวิดีโอ เราสามารถส่งสไลด์โชว์อย่างเงี้ยให้เพื่อนได้เลย เฮ้ย เราอัดวิดีโอไว้แล้ว เราไม่อยู่แต่เราอัดไว้ให้แล้วนะ เธอแค่ไปกดสไลด์โชว์ปุ๊บ มันจะ run ให้เลยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องคลิก next slide เลย เพราะว่าเราอัดไปแล้วเนาะ เราก็สามารถกด save ตรงนี้เป็น save ไฟล์ธรรมดาเลยก็ได้นะคะ แล้วก็ให้เพื่อนไปกดสไลด์โชว์ดู แต่ถ้าเราจะ export เป็นวิดีโอ เราก็กด export to video ตรงนี้เลยก็ได้เนาะ มันจะมาที่เมนู record ตรงนี้นะคะ แล้วก็ export to video เราก็ไป search ไป save name ว่า test cameo in PowerPoint นะ แล้วก็ไปเซฟไปใน drive D training OBS กด Export ตรงนี้ก็เดี๋ยวรอมัน Export แป๊บหนึ่ง โอเค ตอนนี้วิดีโอเราก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ Test Cameo in PowerPoint ตัวนี้นะคะ Record นะ อันนี้ก็ดู เราสามารถระหว่าง Record สามารถใช้ Laser Pointer ตรงนี้ได้ในการชี้ หรือว่าจะเขียนก็ได้นะ แบบนี้นะคะ แบบอันนี้ก็เป็นไฟล์ วิดีโอนะคะ ที่เรา Export ออกมา ก็จะเปิดเป็นคลิปแบบนี้ได้เลย แล้วก็กรอได้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดเป็นเปิดเป็นสไลด์เนี่ย มันจะไม่สามารถกรอแบบให้เร็วๆอย่างนี้ได้เนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคลิปเนี่ย เราก็สามารถกดข้ามอย่างนี้ได้เลย หรือว่าถ้าเป็นสไลด์เราก็เลือกสไลด์ที่เราอยากจะโชว์ได้เลยนะ มันก็จะขึ้นคลิปวิดีโอของสไลด์นั้นๆให้เหมือนกันเนาะ อย่างอันเนี้ยเราสามารถเลือกกดยาวเราอยาก present เฉพาะสไลด์เนี้ยเราก็กดสไลด์โชว์เฉพาะสไลด์นี้มันก็จะขึ้นคลิปนี้ให้เหมือนกันนะคะ ก็ได้2แบบ
เป็นยังไงกันบ้างคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะคะ สามารถนำไปใช้ลง YouTube หรือว่าเป็นสื่อการสอนในงานต่างๆก็ได้นะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Bright Channel ให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ